มาดของอานวาในวันนี้โอ้โห เท่ และผมหมั่นไส้ทั้งอานวาแล้วก็ทั้งฮุนมาเน็ตในวันนี้ เพราะว่าเท่ทั้งคู่ ส่วนฮุนมาเน็ตเท่แต่โกหกทั้งเพ ทหารกัมพูชาตายน้อยกว่าทหารไทย คุณดูตัวเลขที่ไหนวะ การที่กัมพูชาสามารถนั่งอยู่ในเวที แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีที่act art ทำให้ดูเหมือนว่าเทียบเคียงกับไทยได้ในแบบที่ไม่แพ้กัน และถ้ารบกันจริงๆเนี่ยนะฮะก็พอกันทั้งสองฝ่าย แค่นี้ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วของตระกูลฮุน โดยที่มี legacy ซึ่งเป็นบุตรชาย ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นมือใหม่ แล้วก็ได้ go inter ในเวอร์ชันนี้ แล้วก็ได้แสงจากทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน ไอสิ่งที่ผมเคืองที่สุดนะจากวันนี้คือว่าสื่อสารมวลชนในต่างประเทศที่เข้ามาทำข่าวอ่ะเขาก็จะเห็นว่าเออตกลงแล้วไทยกับกัมพูชาก็พอๆกันเลยเว้ยพอรบไปรบมาถึงเวลาก็เพลี่ยงพล้ำทั้งคู่ แล้วถึงเวลาปรากฏว่ากลายเป็นเหมือนกับว่าผิดทั้งคู่อะไรเงี้ยคือผมเกรงว่าโดยรวมเนี่ยฟอร์มมันจะออกมาเหมือนแบบนั้น ผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยอารมณ์ค้างอย่างแน่นอน และจะมีฟัดมีเหวี่ยง ฮุนเซนไม่น่าจะพอใจว่ารบได้แค่นี้ แล้วทหารเสียชีวิตเป็นหลักหลายร้อย และเสร็จแล้วไม่ได้มีโอกาสคว้าผืนแผ่นดินไปสัก1ตารางมิลลิเมตร ผมคิดว่าฮุนเซนจะมีอารมณ์ค้าง และเมื่อฮุนเซนมีอารมณ์ค้างเนี่ยผมเชื่อว่าเขายังต้องการปฏิบัติการบางประการในอนาคต เป็น setting เป็นฉากที่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับอันวาร์ เอบราฮัมนะครับ เพราะว่าไม่ใช่มีแค่รองนายกภูมิธรรมแล้วก็นายกฮุนมาเน็ตแต่ว่ามีตัวแทนจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีตัวแทนจากจีนมา เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นฉากที่เพิ่มแรงกดดันให้ไทยและกัมพูชาไม่มีทางเลือก แล้วก็จะต้องยอมหยุดยิงทันที กลายเป็นเหมือนกับว่าถ้าจะมานั่งเจรจา แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันต่อหน้าสหรัฐอเมริกาและจีน แล้วก็มีอันวายืนอยู่ตรงกลางเป็น mediator เนี่ยมันจะยิ่งดูเหมือนกับว่าประเทศไทย แล้วก็ประเทศกัมพูชาทั้งคู่เนี่ยเกี่ยงกัน แล้วก็ไม่ยอมที่จะหยุดยิง เพราะฉะนั้นถือว่าวันนี้เป็นวันแห่งชัยชนะของอันวานะครับเพราะว่าอย่างน้อยผลงานในช่วงบั้นปลายชีวิตทางการเมืองของเขาก็คือได้ broker ceasefire agreement แล้วก็ยกระดับความสำคัญของอาเซียนขึ้นมา ซึ่งปกติเป็นนกลไกที่ไม่ค่อยฟังก์ชันมากนัก ในการเยียวยาหรือแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคอาเซียนกันเองสักเท่าไหร่ เพราะว่าอาเซียนเนี่ยไม่ได้มีเขี้ยวเล็บในการที่จะแทรกแซงกิจกรรมทางการเมืองภายในประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ว่าการที่อันวานั้นประสบความสำเร็จในฐานะประธานอาเซียน ใช้ตำแหน่งนี้ในการโชว์ศักยภาพในการดึงแม้กระทั่งตัวแทนของจีนและสหรัฐอเมริกามานั่งเป็นสักขีพยานร่วมในงานนี้ คืออาเซียนเนี่ยอยู่มานานแล้วแต่ว่าไม่ได้เคยที่จะสามารถแก้ไขปัญหาระดับขั้นวิกฤตได้ โดยเฉพาะยิ่งอย่างเช่นพม่านะครับ แต่ว่าเมื่อได้รับความร่วมมือจากทั้งไทยและกัมพูชา ผมคิดว่ามันก็เอื้อให้งานของอันวานั้นง่ายขึ้นในวันนี้ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าการที่จู่ๆมีการยอมหยุดยิงโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยผมคิดว่าทั้งกัมพูชาและไทยก็รักษาหน้าให้กับตนเองพอสมควร ในที่นี้ก็คือว่าเมื่อมีสหรัฐอเมริกาแล้วจีนมานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าทั้งสองประเทศอำนาจใหญ่ ในโลกณเวลานี้เนี่ยก็ตั้งใจกดดันให้ไทยนั้นหยุดยิง ตั้งใจกดดันให้กัมพูชานั้นหยุดยิง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้น คุณก็เห็นปฏิกิริยาในการตอบสนองความพยายามนี้ ซึ่งผลพลอยได้ก็คืออย่างน้อยทหารและก็พลเรือนซึ่งอยู่บริเวณชายแดนสำหรับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะได้หยุดที่จะไม่ต้องมานั่งสู้รบแล้วก็เสียชีวิต เพราะฉะนั้นผมมองว่าการหยุดยิงเป็นเรื่องที่ positive นะฮะเป็นเรื่องที่บวกแล้วก็ถือว่า surprising นะฮะน่าประหลาดใจที่รวดเร็วได้ขนาดนี้ รวดเร็วได้ขนาดนี้ก่อนอื่นก็แปลว่าอย่างน้อยมันมีเรื่องหนึ่งซึ่งจีนและสหรัฐอเมริกาสามารถเห็นพ้องต้องกันได้ สิ่งที่ค่อนข้างไม่น่าเชื่อเกี่ยวกับทั้งหมดนี้ก็คือว่าตามปกติแล้วสหรัฐอเมริกาและจีนเนี่ยเขาไม่ใช่จู่ๆไปร่วมในเวทีใดเวทีหนึ่ง แบบที่จะเห็นพ้องต้องกันในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ว่านี่เป็นหนึ่งไม่กี่งานนะที่ผมเห็นตัวแทนสหรัฐและตัวแทนจีนเนี่ยนั่งอยู่ในห้องเดียวกันแล้วก็happy ที่จะเห็นสิ่งเดียวกันออกมา แต่ผมคิดว่าอีกมุมหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าพูดถึงเรื่องซึ่งไม่ได้บวกนะฮะไม่ได้เป็น positive แต่ว่าอาจจะเป็น positive สำหรับตระกูลฮุน และนั่นก็คือในวันนี้ฮุนมาเน็ตก็ออกมาดูดีเลย ได้มีโอกาสพูดว่าทหารไทยเสียชีวิตมากกว่าทหารกัมพูชา ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะฮะทหารกัมพูชาเสียชีวิตมากกว่า100ทหารไทยเสียชีวิตเป็นหลักสิบเพราะฉะนั้นมันเทียบกันไม่ได้เลยเขาเสียกำลังพลมากกว่าเราเกิน 10 เท่านะฮะหลายร้อยด้วยซ้ำไปทหารกัมพูชา ซึ่งเป็นตัวเลขที่ในประเทศกัมพูชาเขาไม่ยอมเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไม่ต้องการให้กำลังพลของเขาสูญเสียขวัญกำลังใจ คือเอาจริงแล้วถ้าทหารกัมพูชาทั้งหมดซึ่งปฏิบัติหน้าที่เขารู้ว่าตายไปกี่ร้อยคน ผมคิดว่าเขาอาจจะหมดศรัทธากับทั้งฮุนมาเน็ตและฮุนเซนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นข้อมูลซึ่งเขาต้องปกปิดภายใน แต่ว่ารายงานข่าวในประเทศไทยถ้าคุณไปถามเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นในทบหรือคนซึ่งติดตามเหตุการณ์เขาก็จะบอกว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เป็นทหารของฝั่งกัมพูชาเนี่ยมากกว่า 200 หรือสูงกว่า 300 คนด้วยซ้ำคืองี้ผมเข้าใจดีนะฮะว่าโดยสปิริตของการหยุดยิงอ่ะมันไม่ควรจะมีการมานั่งวิเคราะห์ทับถมกันว่าใครแพ้ใครชนะ แต่ว่าเอาง่ายๆนะสงคราม 4 วันนะ 4 day war ไทยชนะ ผมวัดชัยชนะจากเอาง่ายๆสมรภูมิที่สามารถปักธงได้ เอาง่ายๆคือกัมพูชาได้พื้นที่ซึ่งตนเองมีเป้าหมายที่จะเข้ามายึดไหมก็ไม่ได้นะฮะกัมพูชาก็ไม่ได้อะไรที่กลไกของ ICJ ผมตั้งใจเรียกกลไกของ ICJ โดยที่ไม่ใช้คำว่าศาลเพราะว่าถ้าเกิดประเทศชาติไทยไม่ได้ยอมรับ jurisdiction ของกลไกนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่กลไกไง คือศาลไม่มีความเป็นศาลถ้าเกิดผู้ซึ่งเข้าร่วมรับการพิจารณาคดีไม่ได้ยินยอม เพราะฉะนั้นณเวลานี้สำหรับคนไทยเนี่ย ICJ ไม่ใช่ศาลเป็นเพียงกลไกที่ไม่ได้รับการยอมรับ ซึ่งน่าเศร้าอุตส่าห์เป็นศาลไม่ได้รับการยอมรับโอเคแต่ว่าประเด็นก็คือว่าไทยชนะผมวิเคราะห์อย่างเป็นกลางนะเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยทหารเสียชีวิตมากกว่า 10 เท่าอย่างน้อยเพราะพอ20 เท่าหรือไม่ก็ 30 เท่าถ้านับว่าพลเรือนฝ่ายไหนตายมากกว่าก็คงจะเป็นพลเรือนฝั่งไทยเพราะว่าเขาตั้งใจโจมตีพลเรือนซึ่งผิดอนุสัญญาเจนีวาซึ่งเป็นสิ่งที่ฮุนมาเน็ตควรขอโทษในวันนี้แต่ฮุนมาเน็ตไม่ได้เอ่ยถึงประการนั้นคือถ้าจะนับว่าฝ่ายไหนชนะก็นับศพทหาร ศพทหารฝั่งกัมพูชาเยอะกว่า นอกเหนือไปจากนั้นพื้นที่ในการยึดครอง คือกัมพูชาเพิ่มเติมสัดส่วนของแผ่นดินตรงไหนกี่ตารางกิโลเมตรได้หรือไม่อย่างไรนะครับก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นฝ่ายไทยเนี่ยนะฮะกระชับพื้นที่ได้สำเร็จ ผมประเมินโดยรวมว่านั่นคือชัยชนะ คือเรายึดครองพื้นที่ของเราได้สำเร็จ เรารักษาพื้นที่ของเราได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นสงคราม 4 วันประเทศไทยชนะจบ ยกเว้นสว่าฮุนเซนไม่ยอมให้จบ คือในคืนวันนี้ก็มีการปะทะกันนะครับ ก็มีการปะทะกันนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แล้วก็มีการสูญเสียอีก แต่ว่าหลังจากเที่ยงคืนก็จะมีการหยุดยิง แล้วก็ในวันพรุ่งนี้7นาฬิกาแม่ทัพภาคที่ 1 และแม่ทัพภาคที่ 2 ของไทยก็จะมีโอกาสพบกับแม่ทัพภาคที่ 4 และแม่ทัพภาคที่ 5 แล้วก็คุยกันนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะมี GBC นะ GBC General Border Committee ใช่ไหมฮะ ชุดประชุมชุดใหญ่ซึ่งจะพบกันในวันที่ 4 สิงหาคม ที่ถือว่าเป็นการยกระดับขึ้นมา และอันนี้ก็ต้องปรบมือให้กับอานวา แต่ว่าผมเองยังไม่ไว้วางใจ เพราะว่าสำหรับผมนักการเมืองก็คือนักการเมืองเนี่ยนะฮะ คือผมยังไม่ไว้วางใจเจ้าหน้าที่ที่อันวาจะส่งเข้ามา ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สัญชาติมาเลเซีย หรือเจ้าหน้าที่สัญชาติใด คือคำว่าเจ้าหน้าที่อาเซียนเนี่ยมันยังไม่รัดกุมพอในการนำเสนอ ผมไม่ไว้วางใจผู้ตรวจงานผู้ตรวจการซึ่งเป็น observer จากอาเซียน หรือจากมาเลเซีย หรือจากประเทศใดก็ตาม ในการที่จะมาดูบริเวณพรมแดนว่าตกลงแล้วเนี่ยมีการบังคับใช้ข้อตกลงในการหยุดยิงหรือไม่ อันนี้เป็นเงื่อนไขใหม่ ซึ่งปกติแล้วอาเซียนไม่ได้มีบทบาท อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอันวารอบนี้ปักธงว่าจะเป็นผู้นำอาเซียนที่โลกนั้นจดจำไม่ใช่ผู้นำอาเซียนที่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบชื่อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอันวาสามารถนำเสนอไอเดียของอาเซียน Peacekeeping Mission เนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าอันเนี้ยแหละจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของอันวา แต่ผมยังไม่เชื่อว่าทางไทยจะยอมด้วยกับแนวคิดที่จะมีอาเซียน Peacekeeping Mission มันเป็นการยกระดับกลไกของอาเซียนให้ขึ้นมาเปรียบเสมือนเป็นกลไกระดับสหประชาชาติที่เขามีเจ้าหน้าที่สวมหมวกสีน้ำเงินน่ะ Blue Helmet ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของ UN แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับผมจะบอกว่าในฐานะคนซึ่งด้อยค่าอาเซียนมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเนี่ยนะครับผมยอมรับว่ามันเป็นวันที่ประธานอาเซียนแจ้งเกิดให้กับตำแหน่งประธานอาเซียน อดีตประธานอาเซียนท่านอื่นก็มีแต่ว่ามาดของอานวาในวันนี้โอ้โห เท่ และผมหมั่นไส้ทั้งอันวาแล้วก็ทั้งฮุนมาเน็ตในวันนี้ เพราะว่าเท่ทั้งคู่ ส่วนฮุนมาเน็ตเท่แต่โกหกทั้งเพ ทหารกัมพูชาตายน้อยกว่าทหารไทย คุณดูตัวเลขที่ไหนวะ การที่กัมพูชาสามารถนั่งอยู่ในเวที แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีที่แอคอาร์ตทำให้ดูเหมือนว่าเทียบเคียงกับไทยได้ในแบบที่ไม่แพ้กัน และถ้ารบกันจริงๆเนี่ยนะฮะก็พอกันทั้งสองฝ่าย แค่นี้ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วของตระกูลฮุน โดยที่มี legacy ซึ่งเป็นบุตรชาย ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นมือใหม่ แล้วก็ได้ go inter ในเวอร์ชันนี้ แล้วก็ได้แสงจากทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน ไอสิ่งที่ผมเคืองที่สุดนะจากวันนี้คือว่าสื่อสารมวลชนในต่างประเทศที่เข้ามาทำข่าวอ่ะเขาก็จะเห็นว่าเออตกลงแล้วไทยกับกัมพูชาก็พอๆกันเลยเว้ยพอรบไปรบมาถึงเวลาก็เพลี่ยงพล้ำทั้งคู่ แล้วถึงเวลาปรากฏว่ากลายเป็นเหมือนกับว่าผิดทั้งคู่อะไรเงี้ยคือผมเกรงว่าโดยรวมเนี่ยฟอร์มมันจะออกมาเหมือนแบบนั้น แต่ประเด็นก็คือว่ารอบเนี้ยคนซึ่งได้ไปเต็มๆเนี่ยคืออันวา เท่เหลือเกินประธานอาเซียนผลงานในวาระสุดท้ายของชีวิตทางการเมือง ไม่ใช่แค่ออกจากเรือนจำมา แต่ว่าได้พังงาดขึ้นมาเป็นผู้นำนายกรัฐมนตรี ในขณะที่ตนเองมีประวัติในอดีตที่ถูกเล่นงานทางการเมืองในวันนี้ ไม่ใช่มีแค่ comeback แต่เป็น comeback ที่ยิ่งใหญ่นะฮะผมเคยสัมภาษณ์อันวาครั้งหนึ่งนะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่เขาจัดอีเวนต์และเชิญผมไปสัมภาษณ์อันวา เป็นคนเก่งเป็นคน bright แล้วก็เร็วนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่า resilient ฆ่าไม่ตาย แต่ประเด็นก็คืออย่างนี้ ผมเชื่อว่าโดยรวมเนี่ยอย่างน้อยนะไม่ว่าเจตนารมณ์จะเป็นเช่นไร ไม่ว่าเจตนารมณ์มันจะมีwin-win ด้านธุรกิจหรือไม่เนี่ยการที่อันวาดึงหรือประสาน แล้วตนเองเป็น mediator แล้วก็มีจีนและอเมริกามานั่งอยู่ตรงนั้น มันค่อนข้างเป็นอีเวนต์ใหญ่โตที่นานทีปีหนประธานอาเซียนจะจัดได้ อันนี้ถือว่าเป็นการปักหมุดสำคัญของประธานอาเซียน เป็นวันประวัติศาสตร์ของประธานอาเซียน อาจจะไม่ใช่วันประวัติศาสตร์ของไทยหรือกัมพูชา อีกคนหนึ่งซึ่งได้หน้าเต็มๆในวันนี้และได้แสงในแบบที่เกินควรก็คือฮุนมาเน็ตนะฮะก่อนอื่นฮุนมาเน็ตได้โชว์ฝีไม้ลายมือในการพูดภาษาอังกฤษนะครับซึ่งโอเคนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วมีความหล่อเหลาในเชิงบุคลิกมีมารยาทที่ดี แล้วได้มีโอกาสขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลายคนเชื่อว่าทรัมป์แล้วก็ฮุนเซนเนี่ยจะแบ่งเค้กในเรื่องผลประโยชน์อำนาจ โดยส่วนตัวทรัมป์จะได้บางสิ่งบางอย่าง ฟังคุณไหมฮะ ผมได้ยินนะฮะทฤษฎีที่อเมริกาจะได้บางสิ่งบางอย่างจากดีลนี้ ผมแก้นิดนึงได้ไหมฮะสหรัฐอเมริกาไม่ได้หรอกแต่ทรัมป์เนี่ยไม่แน่ โอเค วันนี้หยุดยิงถือว่าเป็นเรื่องซึ่งดี แต่ว่าผมกังวลอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับ2-3ประเด็นที่ผมกังวลก่อนอื่นก็คือว่าผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยอารมณ์ค้างอย่างแน่นอน และจะมีฟัดมีเหวี่ยงฮุนเซนไม่น่าจะพอใจว่ารบได้แค่นี้ แล้วทหารเสียชีวิตเป็นหลักหลายร้อย และเสร็จแล้วไม่ได้มีโอกาสคว้าผืนแผ่นดินไปสัก1ตารางมิลลิเมตรคำว่าตารางมิลลิเมตรผมได้มาจากสสกนวีสืบแสงนะ ผมคิดว่าฮุนเซนจะมีอารมณ์ค้าง และเมื่อฮุนเซนมีอารมณ์ค้างเนี่ยผมเชื่อว่าเขายังต้องการปฏิบัติการบางประการในอนาคตเอาง่ายๆสำนวนภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า "This is not the last that we have seen from Hun Sen" นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะเห็นฮุนเซนเนี่ยทำร้ายประเทศไทยง่ายๆโอเค อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งไม่มีทาง เพราะผู้นำระดับนี้และมีอีโก้ระดับนี้ แล้วก็มีบริวารระดับนี้เนี่ยไม่มีทางที่เขาจะปล่อยวาง เพราะฉะนั้นมันแปลว่าการที่ฮุนเซนจะระบายสู่ที่อื่นเนี่ยผู้ซึ่งโดนระบายก็จะต้องระมัดระวัง การที่ฮุนเซนไประบายที่ ICJ ไม่เป็นไร ปรบมือข้างเดียวไม่ได้อะไรในกรณีของ ICJ ผมกังวลว่าเขาจะระบายที่นักการเมืองไทยคำว่าระบายนี่คือใช้ความรุนแรงนะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะฮะสมมุติว่านี่คือตะวันออกกลางเนี่ยเวลามีรัฐใดรัฐหนึ่งเนี่ยกำลังรบอยู่แล้วไม่ได้ดั่งใจจำเป็นต้องหยุดยิง สิ่งที่เขาทำง่ายๆนะถ้าเป็นบางประเทศในทวีปแอฟริกาตอนเหนือหรือในตะวันออกกลางเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการจ้างทหาร ซึ่งเกษียณแล้ว หรือบางทีเป็น missionaries ที่รับงานรับจ็อบหรือแม้กระทั่งการสนับสนุนกลุ่มการก่อการร้ายให้มาปฏิบัติการในประเทศที่เคยมีกำลังการสู้รบอยู่ แต่ว่าต้องจำเป็นที่จะต้องหยุดยิงไป แรงกดดันสากลมันจำเป็นต้องหยุดยิง แต่ว่าปฏิบัติการจัดการคู่อริในประเทศไทยเนี่ยกับปฏิบัติการจัดการนักการเมืองในฝั่งไทย ปฏิบัติการจัดการแม้กระทั่งพื้นที่ซึ่งพลเมืองโดยทั่วไปใช้ชีวิต อย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อมของผู้นำสูงสุดของกัมพูชา ถ้าโมเดลที่เกิดขึ้นในประเทศด้อยพัฒนาในบางทวีป ก็จะมีผู้นำซึ่งใช้อำนาจเต็มแบบนี้แล้วก็ abuse power ด้วยการใช้ความรุนแรงข้ามชาติ ผมแค่หวังว่าฮุนเซนจะไม่ไปใช้มาตรฐานต่ำขนาดนั้น แล้วก็จะยังคำนึงถึง legacy ดีๆ ของตนเองซึ่งเคยมีในอดีต อันนั้นเป็นประเด็นแรกซึ่งผมกังวล ประเด็นที่ 2 ที่น่ากังวลเนี่ยก็คือความเป็นจริงที่ว่างบประมาณกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศเนี่ยมันก็จำกัด งบประมาณกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็จำกัดนะเขาอยากจะมีศักยภาพในการสู้รบทางอากาศมากกว่านี้ แต่ว่าด้วย GDP ของกัมพูชามีอยู่เพียงแค่ 42,000 ล้านดอลลาร์ให้ท่านผู้ชมทำความเข้าใจนะฮะประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศยากจนเนี่ยนะฮะมีความเหลื่อมล้ำสูงนะฮะไม่มีจะกินกันเยอะ GDP ไทยอ่ะสูงกว่า GDP กัมพูชาเนี่ยจาก 42,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย GDP ไทยประมาณ 500,000 ล้านดอลลาร์ มันแปลความว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีศักยภาพในการซื้อยุทโธปกรณ์เพิ่มที่เป็นของแพง อย่างเครื่องบินรบเนี่ยงบประมาณกระทรวงกลาโหมเนี่ยทั้งหมดที่เขามีซื้อเครื่องบินรบได้ 1 หรือ 2 ลำเท่านั้น ผมกังวลว่าในทิศทางทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ยงบประมาณกระทรวงกลาโหมเนี่ยของไทยนะจะไม่ได้รับการเขาเรียกว่า restructure งบประมาณกระทรวงกลาโหมของไทยเนี่ยหลังจากภารกิจในรอบนี้ ผมคิดว่าผมไม่ได้เป็นคนซึ่งรู้จักคนซึ่งอยู่ในกองทัพอากาศนะผมพูดในแบบที่ใช้สามัญสำนึกคิดเลย จากปฏิบัติการในรอบนี้ และจากแนวคิดที่ว่าเมื่อมีการใช้เครื่องบินรบเนี่ยมันประหยัดการสูญเสียกำลังพลได้อย่างชัดเจน แล้วเครื่องบินรบเนี่ยมันแม่นยำผมคิดว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นหนึ่งในสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นหลังจากสงครามรอบนี้ 4 วันที่เราชนะเนี่ยก็คือว่ากองทัพอากาศมีความชอบธรรมในการได้รับงบประมาณที่เป็นส่วนสำคัญพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าปกติกองทัพบกเป็นพระเอก กองทัพอากาศควรที่จะได้รับมุมมองว่าควรจะเป็นพระเอกในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ ผมพูดทั้งที่ผมไม่ได้รู้จักทหารอากาศเลยนะฮะแต่ว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างชัดเจนว่า air superiority เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เปลี่ยนเกมในรอบนี้ โดยที่ลดการสูญเสียกำลังพล แล้วก็ทำให้ฝ่ายนั้นเพลี่ยงพล้ำเพราะฉะนั้นมี 2 ประเด็นก็คือว่าผมคิดว่าการบริหารงบประมาณให้ยุทโธปกรณ์ของเราได้รับการ maintain อย่างครบถ้วนเนี่ยนะครับ Gripen F-16 และอื่นอีกมากมายในอนาคตเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอย่างมาก อันนี้เป็นงานของทุกพรรคการเมืองอะแหละว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องประชาธิปไตย มันไม่ใช่เรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญ มันไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องพวกนู้นแล้วเรื่องพวกนั้นก็ต้องทำนะฮะแต่ว่าเรื่องการจัดสรรงบประมาณที่ reward กองทัพอากาศ ผมคิดว่าต้องน่าลองคิดดู และประเด็นที่ 3 ที่ต้องกังวลก็คือว่าเมื่อสถานการณ์เป็นการหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไข อารมณ์ความดื้อเงียบของฮุนมาเน็ตและฮุนเซนก็คงจะมี เพราะฉะนั้นจู่ๆวันใดวันหนึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะยิงอะไรเข้ามา การที่ประเทศไทยต้องป้องกันตนจากปฏิบัติการเช่นนั้น เป็นสิ่งที่ต้องมีอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นงาน maintenance ในเชิงการลาดตระเวน และเฝ้าระวังมอนิเตอร์อย่างต่อเนื่อง ก็คือเป็นการอยู่ในบรรยากาศการเฝ้าระวังไปอีก ไม่ใช่แค่หลายเดือนแต่ว่าน่าจะหลายปีด้วยซ้ำนะครับแต่หวังว่าเอาแค่ผ่านคืนวันนี้ไปให้มีการหยุดยิงในวันพรุ่งนี้ สมมุติว่าจบแล้วแล้วก็ไม่มีการปะทะกันอีกเนี่ยมันคือ 4 day war มันคือสงคราม 4 วัน ที่กัมพูชานั้นสูญเสียทหารพอที่จะอยากถอย แต่ว่าในที่สุดแล้วกัมพูชาเองก็ได้แสงจากประชาคมโลกในระดับที่พอควร เอาไปใช้ในการกระชับอำนาจทางการเมืองในประเทศของตนเองได้ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่กัมพูชาได้เรียนรู้ก็คือว่าศักยภาพของกองบินของไทยเนี่ยมันเกินกับระดับการต่อสู้ของกัมพูชา สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าก่อนหน้านี้จีนเนี่ยได้เคยขายหรือมอบก็ไม่ทราบเนี่ยอุปกรณ์ KC-1 เป็นอุปกรณ์สอยเครื่องบิน อุปกรณ์สอยเครื่องบินรบที่กัมพูชาได้จากจีนผมเกรงว่าในอนาคตกัมพูชาจะได้บทเรียนว่าจะต้องมีเครื่องบินรบเหมือนไทย เสร็จแล้วผมก็เกรงว่าความที่เครื่องบินรบของจีนรุ่นใหม่เนี่ยประสิทธิภาพสูงและราคาย่อมเยาเทียบกับเครื่องบิน Gripen และ F-16 เนี่ยเครื่องบินรบสหรัฐเนี่ยแพงมาก เครื่องบินรบของสวีเดนก็แพงมาก เครื่องบินรบของจีนถูกกว่าแล้วบินได้ดีด้วย ในที่สุดจีนอาจจะมีความพร้อมในการมอบเครื่องบินรบให้กัมพูชา ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยประเทศไทยต้องกดดันหนักให้จีนนั้นพิจารณาแล้วก็ไม่ทำสำหรับผมตราบใดที่มีระบอบฮุนเซนในกัมพูชาเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศนี้จะไม่สามารถถูกปล่อยให้มีศักยภาพทางอากาศได้เมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งที่จะต้องเป็นข้อห้ามโดยสำคัญที่ทางการไทยต้องทำเรื่องนำเรียนจีนอย่างเป็นทางการเลยคือว่าให้ตายก็ห้ามขายหรือบริจาคเครื่องบินรบแม้กระทั่งหนึ่งลำให้ประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศนี้ ในเมื่อกัมพูชาแสดงเจตนารมณ์และแสดงความพร้อมในการยิงถล่มพลเรือนด้วยปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง กัมพูชามีโอกาสที่จะมีเครื่องบินรบแบบที่ไทยมีไม่ได้ เพราะถ้าเขามีเมื่อไหร่พลเรือนแม้กระทั่งในกรุงเทพมหานครก็โดนได้แปลความง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือว่ารัฐบาลไทยต้องวิ่งไปบอกรัฐบาลจีนว่ากรุณาอย่าให้กัมพูชามาซื้อเครื่องบินรบจากจีนและอย่าไปให้เขา เครื่องบินรบมันไม่ใช่เรือรบ คือเครื่องบินรบเวลามันมามันทิ้งระเบิดจบเลยทีเดียว มันไม่ใช่เรือรบที่ค่อยๆมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมไม่รู้สิคือจีนไม่น่าจะอยากหรือพร้อมที่ให้เครื่องบินรบกับกัมพูชานะแต่ถ้าคิดก็ผิดแล้ว อันนี้เป็น step ต่อไป ท่านภูมิธรรมนะครับกรุงเทพธุรกิจก็ใช้ขวดนี้ข้อตกลงนี้จะสะท้อนถึงความปรารถนาของไทยที่ต้องการหาทางออกของความขัดแย้งอย่างสันติ พร้อมๆกับเดินหน้าปกป้องอธิปไตยและชีวิตประชาชน ประเทศไทยเห็นชอบหยุดยิงด้วยความมั่นใจว่าจะดำเนินการได้สำเร็จด้วยความสุจริตใจของทั้งสองฝ่ายโอเค ประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมต่อสายหาภูมิธรรมคืนนี้โอ้โหภายหลังประชุมกับฮุนมาเนตเจรจาหยุดยิงยังรอสายอยู่ที่บน.6 ถามว่าผมหวาดระแวงสหรัฐไหมผมไม่หวาดระแวงสหรัฐสหรัฐอเมริกาเป็นพันธมิตรไทยแต่ผมหวาดระแวงทรัมป์เพราะว่าทรัมป์เนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนกับหลายประเทศที่ดีลด้วยและเป็นคนซึ่งชอบดีลกับเผด็จการทรัมป์เนี่ยชอบดีลกับคนซึ่งคุยรู้เรื่องแล้วก็คุมประเทศเพราะเวลาไปตะวันออกกลางทรัมป์จะดีลกับระดับประมุขแห่งรัฐที่สั่งได้ทุกอย่างฮุนเซนมีธุรกิจเยอะแยะมากมายฮุนเซนมีทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่น้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนอย่างทรัมป์เนี่ยมีผลประโยชน์ส่วนตัวกับฮุนเซนถ้ามีผมจะไม่ประหลาดใจแต่ประเด็นก็คือว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยต้องไม่ให้มากระทบผลประโยชน์ของประเทศไทยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังและผมไม่แน่ใจว่าทรัมป์มาเกมไหนนะครับเดาใจสหรัฐเนี่ยมันเดาไม่ยากแต่เดาใจทรัมป์เนี่ยมันเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีผลประโยชน์ส่วนตัวคือพูดง่ายๆคือไม่ใช่ประธานาธิบดีสหรัฐปกติการที่เขาเข้ามายุ่งกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีเงินทองเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องซึ่งง่ายเกินไปแล้วมุมที่ผมอธิบายเนี่ยมันเป็นมุมที่คนอเมริกันประมาณ 50% จะบอกกับคุณเหมือนกับที่ผมบอกเลยก็คือว่าถ้าทรัมป์เข้ามายุ่งแสดงว่ามันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างซึ่งเขาจะได้ประโยชน์มันแค่ไม่ค่อยชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องอะไร คือทฤษฎีหนึ่งซึ่ง float กันไปมาณเวลานี้ก็คือว่าอยากได้รางวัลโนเบลผมอยากจะเชื่อว่าทรัมป์เข้ามายุ่งกับเรื่องไทยกัมพูชาเพียงเพราะว่าอยากได้รางวัลโนเบล แต่มันก็ง่ายเกินไปที่จะเป็นแค่เรื่องนั้น ไม่ใช่ว่าทำไมสหรัฐอเมริกาต้องการให้หยุดยิงนะฮะสหรัฐอเมริกากับจีนต้องการให้หยุดยิงเนี่ยดีแต่การแทรกแซงของประธานาธิบดีสหรัฐโดยที่เป็นวาระของส่วนตัวเนี่ยอันนี้เป็นอะไรซึ่งต้องตั้งคำถามแต่ว่ามันแค่ยังไม่มีคำตอบ